อ่ะมาดูกันต่อนะอีกข้อหนึ่งนะข้อนี้ก็เป็นข้อสอบสอวน นะอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของการแก้สมการนะซึ่งเป็นสมการที่ค่อนข้างจะดูแล้วจะสังเกตดูเนี่ยเห็นไหมข้างล่างเนี่ย x กำลังสองลบสิบห้า x ลบสิบเก้า x กำลังสองลบสิบห้า x ลบสามสิบเก้า x กำลังสองลบสิบห้า x ลบสี่สิบเก้านะเจอโจทย์อย่างนี้นะสิ่งที่ต้องระวังคืออย่าทำตรงๆครูเคยบอกหลายๆครั้งแล้วข้อสอบสอวนเนี่ยนะน้องจำไว้เลยนะไม่ควรจะทำอะไรตรงไปตรงมาต้องหาเทคนิคให้เจอแล้วมันจะง่ายขึ้นไม่ได้บอกว่ามันจะง่ายนะมันจะง่ายขึ้นแค่นั้นเองถ้าน้องหาเจอมันง่ายขึ้นแต่ถ้าน้องหาไม่เจอโอ้โหทำแล้วจะบ่นเลยว่าทำไมข้อสอบมันยากซับซ้อนจังเลยนะข้อนี้เรามาดูกันว่ามีข้อสังเกตอะไรบ้างเรามาดูกันนะข้อนี้สิ่งที่เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งซึ่งถ้าน้องทำโจทย์บ่อยๆน้องจะรู้ว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญน้องเห็นอันนี้ไหม นี่เห็นอันนี้ไหมนี่ เหมือนกันเดี้ยเลยนะเพราะฉะนั้นเจอโจทย์อย่างนี้ปุ๊บเจอแบบนี้สิ่งที่น้องต้องคิดแทนค่าตัวแปรให้มันเล็กลงใช่ไหมอย่างเงี้ยน้องจะสังเกตว่ามันมี x กำลังสองลบสิบห้า x เหมือนกันทั้งสามตัวเลยแต่ถ้าเกิดเราน้องให้ตัวนี้เป็น a เนี่ยนะตรงนี้จะเป็น a ลบสิบเก้า a ลบสามสิบเก้า แล้วก็ a ลบสี่สิบเก้าโหดังนั้นมันก็มันก็ยังยาวอยู่ดีอะเทคนิคต่อไปนะสังเกตตรงนี้เป็นลบสามสิบเก้านะลบสิบเก้าลบสามสิบเก้าลบสี่สิบเก้าเราจะให้ไอ้ตัวที่มันไม่มากไม่น้อย นะเป็นตัวแปรใหม่ของเรา สังเกตดูเรามาดูกันนะข้อนี้เราจะให้นะกำหนดให้เลยนะว่าให้ a เท่ากับ x กำลังสองลบสิบห้า x ลบสามสิบเก้าเอาตัวกลางๆเป็น a เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยนะไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นอีกค่าหนึ่งซึ่ง ตรงนี้จะได้อะไรนะ เอ่อตรงนี้ถ้าลบสิบเก้าตรงนี้ก็จะกลายเป็น a ลบอะไรลบยี่สิบให้ a บวกยี่สิบโทษที a บวกยี่สิบก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบสิบห้า x บวกยี่สิบสองข้างตรงนี้จะกลายเป็นลบสิบเก้านี่เห็นไหมส่วนตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไร a a อะไรเอ่ย a a ลบสิบ นะก็จะมีค่าเป็น x กำลังสองลบสิบห้า x แล้วก็ ลบ อันนี้ลบอีกสิบก็จะเป็นลบสี่สิบเก้าเนี่ยจะสังเกตดูว่าแทนที่เราจะให้ a เป็น x กำลังสองลบสิบห้า x ถ้า a ลบ a กำลังสอง x กำลังสองลบสิบห้า x เป็น a เนี่ยนะตรงนี้จะกลายเป็น a ลบสิบเก้า a ลบสามสิบเก้า a ลบสี่สิบเก้าตัวเลขมันจะเยอะเราก็ต่อยอดไปอีกนิดนึงนะให้ตัวกลางเนี่ยเป็น a เพราะฉะนั้นไอ้ตัวมากก็จะเป็น a บวกไอ้ตัวน้อยจะเป็น a ลบ มันจะทุ่นลงไปอีกส่วนหนึ่งเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บคราวนี้เราแทนค่าละนะเราแทนค่าซะ แทนค่า แทนค่าทั้งหมดเลยจะได้อะไรบ้างเรามาดูกันนะอันแรกนะอันแรกเราก็จะได้เป็น ตัวนี้ x กำลังสองลบสิบห้า x ลบสิบเก้าก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วน a บวกด้วยยี่สิบ แล้วก็บวกด้วย หนึ่งส่วน a a อะไรเอ่ยตรงนี้ a a เฉยเฉยหนึ่งส่วน a เฉยเฉยแล้วตรงนี้เป็นลบใช่ไหมครูย้ายไปเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาย้ายไปเป็นบวกอันนี้ก็จะได้เป็นอะไรนะ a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  ลบสิบ นี่ ได้งี้เสร็จปุ๊บจัดรูปนิดนึงนะจัดรูปนิดนึงไอ้ตรงนี้หาคอรนอ นะคอรนอไม่รู้เป็นอะไรก็จับมันสองตัวคูณกัน ตรงนี้จะกลายเป็นอะไรตรงนี้ขาด a เอา a คูณบวกอันนี้ขาด a บวกยี่สิบเอา a บวกยี่สิบคูณ นะฝั่งนี้ก็จะเป็นสองส่วนด้วย สังเกตดูนะตรงนี้กลายเป็น สอง เอ นะ สอง เอ บวกยี่สิบดึงสองออกมา ก็เหลือเป็น a บวกสิบนะส่วนด้วย a คูณด้วย a บวกยี่สิบฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นสองส่วนด้วย a ลบหนึ่ง นะเว้ยไม่ใช่ลบหนึ่งโทษทีลบสิบโทษทีแน่ นะสิ่งที่เราได้สังเกตดูอันนี้ใช้สองหารตลอดได้เติร์ดเติร์ดตรงนี้เหลือหนึ่ง เสร็จอย่างนี้ปุ๊บคูณไขว้ครับคูณไขว้ คูณไขว้ได้อะไร คูณไขว้ได้อะไรอันนี้ก็จะกลายเป็น a บวกสิบคูณ a ลบสิบมันอยู่ในรูปอะไรผลต่างกำลังสองเมื่อเป็นผลต่างกำลังสองจะได้อะไรเราคูณไขว้แล้วนะเติร์ดเติร์ดคูณไขว้ขึ้นไปคูณไขว้ขึ้นไปนะ โทษทีนะเราก็จะได้เป็นอะไรเราก็จะได้เป็น a กำลังสองลบ สิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยฝั่งนี้ล่ะก็จะได้เป็นกระจายเข้าไปเลยนะ a กำลังสองบวกยี่สิบนี่อย่างนี้ เสร็จปุ๊บนะเสร็จปุ๊บสังเกตมี a กำลังสองทั้งสองข้างค่าเครื่องหมายเดียวกันตัดทิ้งได้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไรนะ <coughs> ไอ้ตรงนี้ ยี่สิบ a โทษทีตรงนี้มี a ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไรก็จะได้เป็น a มีค่าเท่ากับยี่สิบย้ายไปหารก็เป็นลบห้า ได้ a เป็นลบห้านี่ไม่ใช่คำตอบเพราะว่าอะไรเพราะยังเป็น a อยู่สิ่งที่เราต้องการคืออะไรสิ่งที่เราต้องการคือ x เป็นอะไรตอนนี้เราได้ x a เป็นตัวนี้เราอยากหา x แทนค่า a ด้วยลบห้าเข้าไปนะแทนค่า a ด้วยลบห้าเข้าไปเพราะฉะนั้นก็จะได้อะไร นะแทนค่า แทนค่า a เป็นอะไรนะเป็น x กำลังสองลบสิบห้า x ลบสามสิบเก้านะก็จะได้อะไรก็จะได้เป็น เอ่อ x กำลังสองลบสิบห้า x ลบสามสิบเก้าเท่ากับลบห้าหรือ x กำลังสองลบสิบห้า x ลบสามสิบสี่เท่ากับศูนย์นะ สิ่งที่เขาต้องการเขาไม่ต้องการรู้หรอกว่า x เป็นเท่าไหร่เขาสนใจอะไรเขาสนใจผลบวกของรากของสมการนะถ้ายังจำข้อที่แล้วได้นะผลบวกของรากของสมการตัวนี้จะเป็นอะไรดูนะมันจะเป็นตัวนี้ เครื่องหมายตรงข้าม นะเครื่องหมายตรงข้ามแปลว่าอะไรแปลว่าผลบวก ของคำตอบของสมการ คือ นี่ตอนแรกมันเป็นลบสิบห้าใช่ไหมเครื่องหมายตรงข้ามบวกสิบห้า ตรงนี้เป็นทริคเลยนะตรงนี้เป็นทริคเลยแม้มันจะแยกตัวประกอบได้หรือไม่ได้คำตอบของมันที่มันเป็นจำนวนจริงคือยังไงก็ต้องเป็นตัวนี้จำไว้เลยนะใครยังไม่รู้ว่าตรงนี้มาจากไหนลองไปดูคลิปก่อนๆนะแล้วมันจะทำให้เราคิดเลขเร็วขึ้นเราไม่ต้องแยกตัวประกอบแยกตัวประกอบไม่ได้ต้องใช้สูตรเราไม่ต้องใช้สูตรถ้าผลบวกจะเป็น บวกสิบห้าผลคูณจะเป็นลบสามสิบสี่บอกได้เลยนะผลคูณของคำตอบเป็นลบสามสิบสี่ผลบวกเป็นบวกสิบห้าจบเลย โอเคนะนะข้อนี้ก็ได้เทคนิคไปเยอะแยะไปหมดเลยนะถ้าน้องฟังแล้วตามไม่ทัน ย้อนกลับไป ก็กลับไปก็กลับไปดูดูหลายๆรอบค่อยๆดูทีละจุดทีละจุดให้เข้าใจเป็นจุดๆแล้วลองฝึกทำเองอย่าลืมฝึกทำเองนะน้องนะถ้าน้องฝึกทำเองเนี่ยนะน้องเข้าใจเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องฝึกทำเองปุ๊บมันจะเข้าหัวโอเคนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันข้อตัดไป